ลูกกัตซี่ค่ะ วอตตี้ หลับแล้วเริ่มลืมตาแล้วค่ะวอตตี้วอตตี้ ไหนดูสิหลบดิซะเออน่ารัก แข็งแรง
What did?
แข็งแรง
Oh,
แข็งแรงเอ้ย
สบาย huh?
สบายสบาย อันนี้นะคะลูกกัตซี่นะคะน้องวอตตี้นะคะ แม่เสียชีวิตไปตั้งแต่เกิดนะคะ กัตซี่เสียชีวิตไปตั้งแต่เกิด ก็เลี้ยงให้นมมานะคะตอนนี้ วอตตี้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  วอตตี้ เลี้ยงตั้งแต่แบบเบาะนะคะ Jackrusell เหลือตัวเดียวนะคะตัวผู้ค่ะ น้องเหลือตัวเดียว มิสเตอร์ฮานก็ให้นม ป้อนนมป้อน อาหารนะคะตอนนี้ก็โตแล้วจะได้รับวัคซีนอีกหนึ่งอาทิตย์นะคะก็จะไปรับวัคซีน Darling, how many how many week What? อ่ะโอ้เก่งมากเลย เก่งมากเลยวอตตี้น้องวอตตี้ วอตตี้อ่ะกระโดดลงมาอ่ะวอตตี้ วอตตี้ come come down วอตตี้ come come down jump jump วอตตี้ jump
ปั๊มดูดูปุกกี้ดิมัม ปั๊มดู
แตกไม่แตกท้องแตกไม่แตกแตกไม่แตก นอนด้วยกันนะเนี่ยนอนด้วยกัน นอนด้วยกันพี่สาวกับน้องชาย พี่กับน้องพี่กับน้อง
One of my magnets are on the light.
What what
ต้องรีบด้วยมั้ง เราทำใน position ก็จะได้ขายของเยอะ
No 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 พี่กับน้องพี่กับน้อง
One of my magnets are on the light.
What what ไข่หวานจะเล่นอ่ะ ถูกลุมถูกลุม ลุม Look at Look at what the what the what the
เริ่มง่วงละเริ่มง่วงละ เริ่มง่วงละ วอตี้เริ่มง่วงละ หลับละ วอตี้ วอตี้แจ็ครัสเซล
กลับบ้านแล้วอ่ะ
น้องวอตี้ น้องวอตี้ น้องวอตี้น้องวอตี้ วอตี้วอตี้วอตี้ น้อง
มีอะไรอยู่ข้างใน
Was the liver on the bottom of the pan, huh?
อย่า น้องจะไปไหนกัน เด็กๆ แก๊งแก๊กรัสเซลจะไปไหนกันครับ ไปฉลองคริสต์มาสกันใช่ไหมครับ น้องไข่หวาน น้องไข่หวาน เด็กๆจะไปฉลองคริสต์มาสกันนะ เย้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 